อ่าวันนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดถึงคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องกลที่สองนะคะ กลที่สอง กลที่สองนั่นเองคราวนี้มาดูอันแรกเลยข้อแรกเลยสมบัติของรากที่สองเมื่อ a มีค่ามากกว่าศูนย์รากที่สองเนี่ยก็คือกลที่สองนะคะ ซึ่งมีความหมายเดียวกันนะคะกับรากที่สอง สมบัติข้อแรกของรากที่สองก็คือ หนึ่ง เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆ รากที่สองของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ a และถ้า a มีค่าเท่ากับศูนย์ รากที่สองของ a ก็คือศูนย์นะคะ ข้อที่สอง เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่สองของ a มีสองรากคือรากที่สองที่เป็นบวก ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์ รากที่สองแบบนี้ หรือจะพูดว่า square root a ก็ได้นะคะ หรือรากที่สองของที่เป็นลบ ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ รากที่สองของ a หรือลบ square root a ข้อที่สาม เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่สองของ a หรือค่ารากที่สองของ a หรือ square root a เนี่ย ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ a และ ลบ square root a ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเท่ากับ a หรือลบรากที่สองของ a ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง อ่ะ มันก็จะมีสองแบบสองแบบก็คือแบบที่เป็นบวกและแบบที่เป็นลบนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ อี เอ็กซ์ ของเราตัวอย่าง ตัวอย่าง อ่ะ จงหา รากที่สอง ของหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รากที่สองของหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคืออะไร คืออะไรที่คูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อะไรในที่นี้หมายความว่าอะไร ตัวเดียวกันนะคะ ตัวที่เป็นตัวเดียวกัน อย่างเช่น สองคูณสอง คูณกันแล้วได้ สี่ ถูกไหมคะ แต่ว่า สองคูณสอง คูณกันไม่ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นเราต้องดูว่าอะไรคูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเวลาเราคิดนะคะ เราก็ดูอ่ะในที่นี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็คือ สิบสาม คูณด้วย สิบสาม สิบสาม คูณด้วย สิบสาม ก็คือ สิบสาม ยกกำลังสองนั่นเอง สิบสาม ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นอกจาก สิบสาม แล้วยังมีอะไรอีก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็มีลบ สิบสาม คูณด้วยลบ สิบสาม ลบ สิบสาม คูณลบ สิบสาม ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สิบสาม ยกกำลังสองนะคะ ลบ สิบสาม ลบเจอ ลบคูณกับลบก็มีค่าเป็นบวก ดังนั้น ลบ สิบสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เหมือนกัน ดังนั้นรากที่สองของ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็จะมีสองคำตอบด้วยกันก็คือ สิบสาม และ ลบ สิบสาม นั่นเอง มีสองคำตอบนะคะ อ่ะมาดูถัดมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง จง หารากที่ สอง ของ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า เราก็ดูซิว่าอะไรคูณกันแล้วได้ ศูนย์จุดสองห้า คิด คิดนะคะ อ่ะ เราก็คิดได้ ศูนย์จุดสองห้า ถูกไหมคะ ศูนย์จุดสองห้า เกิดจากอะไรคูณกัน เกิดจาก ศูนย์จุดห้า คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง สอง นั่นเอง อ่ะ ได้ ศูนย์จุดสองห้า อ๋อ ขอโทษค่ะ ได้เป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง นั่นเอง ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ เราได้ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง แล้ว คราวนี้มาดู นอกจาก ศูนย์จุดห้า แล้ว มันยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ลบ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า คูณลบ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า คูณลบ ศูนย์จุดห้า จะมีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง อ่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะมีสองคำตอบด้วยกันก็คือ ศูนย์จุดห้า และ ลบ ศูนย์จุดห้า สองคำตอบนะคะ อ่า ในกรณีที่ เป็นเศษส่วนบ้าง จง หา รากที่สอง ของ สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า เศษ สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า เวลาเราหารากที่สองก็เช่นเดียวกันเราดูว่าอะไรคูณกันได้เศษ สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า ต้องเป็นตัวเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถึงจะคูณกันได้ ดังนั้นเราก็ตั้ง สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า อะไรนะที่คูณกันได้ สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า ข้างบนก็จะได้เป็น สี่ คูณ สี่ ส่วน ห้า คูณ ห้า สี่ คูณ สี่ เท่ากับ ยี่ สี่ สี่ สิบหก ห้า คูณ ห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นจะได้เป็น สี่ กำลังสอง ส่วน ห้า กำลังสอง เช่นเดียวกัน เมื่อราก รากที่สองมันจะมีสองคำตอบ ดังนั้น นอกจากจะเป็นบวกแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นลบ นั่นก็คือลบสี่ คูณลบสี่ และลบห้า คูณลบห้า คำตอบก็จะได้เป็นลบสี่ยกกำลังสองส่วนลบห้า ยกกำลังสอง อันนี้ในกรณีที่เป็นเศษส่วนนะคะ มาดูตัวอย่าง ถัดมา ตัวอย่างถัดมาของเรา ถ้าครูบอกว่า อ่ะ เลขนี้ล่ะ เลขนี้คืออะไร รากที่สองของ ลบสิบเจ็ด รากที่สองของลบสิบเจ็ดคืออะไร รากที่สองของลบสิบเจ็ด อ๋อ มีไหมคะ ไม่มีถูกไหม ในเมื่อรากที่สองของลบสิบเจ็ดไม่มี ดังนั้น รากที่สองของมันอ๋อขอโทษขอโทษ รากที่สองของสิบเจ็ด รากที่สองของสิบเจ็ดนะคะ รากที่สองของสิบเจ็ดมันไม่มี ดังนั้นเวลาเราหารากที่สองก็คือ รากที่สองของสิบเจ็ดก็จะมีลบ square root คือลบรากที่สองของสิบเจ็ด เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่าลบรากที่สองของสิบเจ็ดถูกไหมคะ คูณกับลบรากที่สองของสิบเจ็ดมันจะมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดเช่นเดียวกันมีลบแล้วก็ต้องมีฝั่งที่เป็นบวกถูกไหมคะ ฝั่งที่เป็นบวกก็จะเป็นรากที่สองของสิบเจ็ด คูณกับรากที่สองของสิบเจ็ดซึ่งมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดเหมือนกัน ดังนั้นรากที่สองของสิบเจ็ดก็คือ square root สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งจง หา รากที่สอง ของ จำนวน ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบเก้า ข้อที่สอง แปดสิบเอ็ด ข้อที่สาม หนึ่งสองหนึ่ง ข้อที่สี่ เจ็ดจุดสองเก้า ข้อที่ห้า ยี่สิบห้าส่วนสามสิบหก ข้อที่หก หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสี่สี่นะคะ ข้อที่เจ็ด แปดสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ข้อที่แปด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ข้อที่เก้า หกจุดสองห้า และข้อที่สิบนะคะ สี่ศูนย์แปดจุดศูนย์สี่ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ให้ลองทำเองนะคะ